ครับ แผนภาพกล่องควอไทล์ แผนภาพของและ ควอไทล์คือการแบ่งข้อมูลเป็น 4 ส่วน ส่วนละเท่าๆกัน ข้อคิดครับ ถ้ามีเส้นตรง 1 เส้น หรือมีเชือก 1 เส้น แบ่งเป็น 4 ส่วน เราต้องตัด 3 ครั้งครับ ครับ อย่างเช่นในข้อนี้ครับ Q1 ตำแหน่งที่ Q1 ตำแหน่ง Q2 ตำแหน่ง Q3 ค่าของตำแหน่งที่ 1 คือค่าของตำแหน่ง Q1 คือตำแหน่ง 2.5 ตำแหน่งที่ 5 ตำแหน่งที่ 7.5 ค่าของตำแหน่งก็ตามนี้ได้เลยครับ แสดงควอไทล์ที่ 1 คือ 14 ควอไทล์ที่ 2 คือ 15 ควอไทล์ที่ 3 คือ 15.5 นั่นเอง ต่อไปมาดูอีกตัวอย่างครับ นักเรียน 4,000 คนถูกแบ่งเป็น 4 ส่วน ส่วนละเท่าๆกัน ก็คิดได้ตามนี้ครับ มาดูข้อมูล 11 ข้อมูลครับ เราก็ทำแผนภาพกล่องได้ตามนี้ด้วยครับ เรียบร้อยครับ